หยุกแห้วเห็นเหตุเห้าเห็นเหตุเห็นอริยสัจสี่เหมือนพลิตเจ้าผลเจะาู้ทำมิทำโอเคเห็นอริยสัจสี่เ่็นเห็นหนังเห็นทุกข์เดี๋ยวก่อนปัสมานผลิตเจ้าวันนี้เห็นทุกข์เห็นทุกข์เห็นทุกข์แล้วพอเห็นเหตุให้เกิดทุกข์แสวงหาทา้งความรับทุกข์ตั้งหกปีคิดเบิกงด็ดแหละปัสมาพผลิเจ้าทุกข์สมัย บ่มเสียสละั้งเผื่นเนาอะเอสียสละเวลาทิมลูทิมเมียมทิมญาติโกโวกติกาลาบหยดสันเสริญบริวารนางสนมมีครบสุดทรัพย์สมบัติลาบหยดสันเสริญแต่เพื่อนเป็นผัวที่มีปัญญาแนมเห็นสิ่งแล้วนั่นเป็นเหตุเป็นปันจจัยที่จะนำถูกนำการเปยนไวแต่เกิดใหม่เพิ่นกระจิงหา ทางออกจากถูกขึ้นออกบวชแสวงหาธรรมโมกะธรรมได้ฝึกปฏิบัติอยู่ในป่าในดงตั้งโฮกปีทรมานร่างกายวดขาวอดน้าสิ่งทุกอย่างก็เพื่อมเป็นสแสวงหาทางความรุดพ้นจนพ่นสามารถเท้นทางรุดพ้นคือทางดำเนินใ้เถึงความรับถูกคือทางสายกลางนั่นเอง ทางสายกลางในที่นี่เป็นอย่างมากไม่โอแปดเพื่ปอปฏิบัติในทถึงความรับถูกเพื่อปฏิบัติใหทังความรับ,บ,รบสรุปแล้วก็คืออริยสัจสี่เห็นถุกเห็นเหตุเกิดทุกแต่เรารับแล้วในคนเห็นถูกแล้วเห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย <laughs> เห็นถูกเห็นเหตุทีเกิดทุก,กที่เกิดถูกคือมาจากจิิงนั่นจริงนั่นใ่นะ เห็นความเห็นขอปฏิบัติเห็นความรับถูกแล้วถูกมันจะเห็นรับถูกเห็นถูกนั่นรับไปออกจาก,กิจจักใจนนเนาะก็มันใชไลรรมคือพ้นพบทางสายกลาง <c oughs> ทางสายกลางนี่มันอย่างอริยสัจสี่มากมีองค์แปดมากมีองค์แปดพระการก็ตามพระไตรปิฎกตำราเขาเนาะคือสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิที่นี่ในที่นี่คือปัญญานเห็นสอบสัมมาสังกัปโป มีว่สสมาทิิฐิสมมาสังกะโปความลำดีสอบสมมาสมมาอู้บากือสัมมาทิิธิคือวัญญาณนเห็นสอบสมมาสังกะโปคือมลำดีสอบสมมาสมมาวาจาวาจาสอบ สัมมากัมมันโตคือเรียงสีบิดสอบสัมมาวายาโมคือมีความเพียรสอบสัมมาอาสีโบคือเรียงสีวบิดสอบสัมมาสติคือระลนก้อกสอบสัมมาสมาธิคือตั้งใจสอบทุดถ่ายคือตั้งใจสอบตั้งใจสอบด้วยการกระทำํำทางกายทางวาจาทางใจ บบเบียนตันเองมบบเบียนผืนเนาะสรุปได้เอาคือมักมีองค์แปดเป็นทางสายกลางสรุปร่วมมาอีก,กคือศีนมีศีนมีสมาธิมีปัญญาเนาะอันเป็นน้นทางฝึกคิดฝพืใจพัฒนาใจมีศีนเป็นเคื่องอบล่มกายว่าจามีสมาธิเพื่อความตั้งมัน่นมีปัญญาเพื่อแยกแยะผู้ถือผู้พิทูรีผู้เสวแได้เอาปัญญานั้นเป็นตัวที่การหออผู้ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตัดกระแสเอาไปจากกิจตัดกระแสงกิเลสตัาหาทั้งหลายเนาะจนสามารถรุดพ้นได้แต่สําหรับเท้าผู้เป็นพุทธบริษัทต,ต้องิ่นเท่ากะเดินตามห้อยเพื่อความดุดพ้นตามๆกันไปเนาะืน่นี้กาพูดซ he ัพเพเฮโรไรสาล่หรือเป็นสาระกะฟังเเนาะ สมากับสังก,รงกระรีมาัังกะรีอ่ามีสำนีเนาะมาในหมดธนาว่าออกไปสั้นละตัวได้เป็นซาละกะเย็บเกี่ยวเอาไปเพื่อความสุขความเจริญเจริญในจิตในใจเจริญในชีวิตประจำวันเพื่อความรุดพ้นจากวัตาต้องสารด้วยการพัฒนาจิตใจให้สูงยิง่งขึ้นไป ในสูงยิ่งขึ้นไปจนถึงวันรุดพ้นทุกทอนากันมีแต่ความสุขความเจเริญเนอะสาธุสาธุสาธุาธอ่ะท่านั้นนะนั่นก็ดีดปิด <c oughs> ครับ